เข้าพรรษามหายาน จิตเบิกบานด้วยธรรม จิตเตนะ นียติโลโก จิตเตนะ ปริกัสสติ จิตตัสสะ เอกะธัมมัสสะ สัพเพวะ วะสะมันวะโค โลกถูกจิตนำไป ถูกจิตผลักไสไป โลกทั้งหมดเป็นไปตามอำนาจของธรรมอันหนึ่งคือจิต The world is led around by mind. It is dragged here and there. Mind is the one thing that has all under its control. ซื่อเจียน เป้ยซินอิ่น ซินใต้ซื่อเจียนชวี่ ซื่อเจียนจูจ้งเซิง สุยซินฝาจื้อลี่